ที่ว่าจะทำทำนั้น เอาไปจ่าไม่ได้หรอ ไม่ได้ ไม่ครบโลแล้วเนี่ย
ผัดผัดกลับแล้วนะ วิ่งขึ้นหาบ้าง
เอาไปเทเลยแม่ ทำไม เอาไปแม่ใจไปเทใช่ไหม กินข้าวยังเราบอกเที่ยง เออน้องๆเอาเอาข้าวไปให้ปู่ที่บ้านไป เอาปู่กับแม่กับย่าที่บ้านไป เอากับข้าวตรงไง ครับ ครับผม แล้วก่อน
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้
ถือไว้ ประมาณประมาณไปทางนี้เรายกไปทางนู้นเลยไหมหันหน้ามาทางนี้เดินไปโน่น เดินไปนี่เดินมาหันมาอย่างนี้ หันมานี่สิ หันมา หันมา หันมาด้านนี้เออ เอาลงอีก เออเราจะไม่เห็นผมต่ำไปนะครับ ร้อนมากๆวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องเชฟยันข่าวเชฟยันมาแล้วนะครับแล้วก็เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราเมโกะมานาอัศวินชาติชายนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ชมถ่ายทอดสดแล้วก็แห้งนะครับ วันนี้ผมดีใจมากนะครับก็เป็นวันแรกนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่ ได้ร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่บ้านตัวเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ อนุโมบุญร่วมบุญขึ้นมาก็ด้วยกันนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามภารกิจของพวกเราไม่ว่าจะสดหรือแห้งนะครับเนาะวันนี้มานาเมโกะก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับอัศวินก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมสนุกสนานเราก็จะลงในช่อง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 นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ
ครับผม
ทักทายแม่
ชาเย็นอยู่นะยัง
แม่ห้องน้ำอยู่เนี่ยแม่
โอ้ยนมมาตั้งนานแล้วไม่ดูดเองเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
สั่งอะไรลูก เอาไม่น้องไม่ใส่
ไม่ใส่หรอกตัวดี ยายจะไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำได้ไหน
หนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
นี่นี่ นี่มานาสตอรี่ ช่องมานาสตอรี่
ครับสวัสดีครับ อ๋อนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เอ่อของอ่าเชฟยันเหรอฮะ
ทุกคนทุกคน
อ๋อ
อย่าลืมนะมานาสตอรี่
ครับฝากช่องเลยนะครับฝากช่องเลยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ
เมื่อวานนี้หายใจแผ่วแผ่วแผ่ว ได้ได้น้ำมันน้ำมันได้ ผมไม่ได้ผมดูแล
ก็ได้ยินข่าวแว่วๆ ข่าวแว่วๆว่าถ้าไม่ใช่วันหยุดนะครับ เป็นวันปกติก็น่าจะไปไปช่วยกันนะครับ
อ๋อไปช่วย
หากท่านใดอยู่ใกล้ๆเคียงนะครับ ให้ส่งข่าวด้วยนะครับ เราก็จะเป็นพลังหนึ่งครับ ช่วยเหลือน้องออกมานะครับเนาะ
อ่านะอันนี้ก็คือจากเชฟยันนะคะว่าจะช่วย
ครับผม ครับ ครับผมครับ เราก็อยากรู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนมีอะไรช่องทางไหนที่ว่าเราจะช่วยได้
น้องจักรี
เราก็จะรวมพลังไปช่วยน้องจักรีออกมาครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
คราวนี้ก็เดี๋ยวจะมาถามพี่มานานะคะว่า
ครับผม
เอ่อน้องจักรี
ครับผม
ว่าจะมีใครไปช่วยได้ข่าวมั่งไหมคะ
ได้ข่าวครับก็ตอนนี้ผมก็ปรึกษาเชฟยันอาจจะเดินทางไปพรุ่งนี้ฮะถ้าไม่ยังไม่มีใครช่วยฮะ
คือใคร อ้าวเหรอคะ อ๋อพรุ่งนี้จะไปช่วยกันใช่ไหม
ใช่ครับก็มีเชฟยันเครือข่ายมาแล้วเนี่ยจะเดินทางไปสมุทรปราการพรุ่งนี้ฮะ
อ๋อนะ
รวมทั้งคุณเมโกะด้วย
อ่าค่ะค่ะถ้า
เราจะไปหาจักรีกันพรุ่งนี้นะครับ
อ่านะอันนี้ก็
เราเจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไงก็ออกข่าวอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะไปกี่โมงหรือว่ายังไงนะ
ใช่แล้วพรุ่งนี้เสร็จแล้วก็เดินทางไปสมุทรปราการเลย
อ่านะอ่าโอเคเราจะช่วยเหลือน้องกันนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปไปเจอกันที่นั่นนะคะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวมาถามคนต่อมานะคะในความ
นะครับ ครับผม ใช่
เราจะที่ช่วยช่วยเป็นกำลังใจใช่ไหม
ครับครับ ครับช่วยเป็นกำลังใจครับ
อ๋อ โอ้โหน่าสงสารเนาะคือไปแล้วก็คือยังไม่ไม่ไม่รู้ตัวว่าจะโดนเข้าไปเนาะแล้วติดวันหยุดด้วย
ครับ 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 ครับ
นะเดี๋ยวพวกเราก็จะเป็นกำลังใจนะคะ
ไปช่วยกันประกัน
ช่วยกันเหมือนกันอ่ะลงขันลงขัน
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าคุณตาน้อยก็จะไปใช่ไหมครับไปให้กำลังใจน้องจักรีที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
อ่ะนะ
อ๋อสมุทรปราการเนอะ
นะเออ
ไปไหม
ก็ก็ว่าจะไปอยู่
เออไปนะไป
ว่าจะไป
ช่องสงวนมาแล้ว
อ๋อยินดีครับน้องจักรีก็น้องจักรีก็รู้จักกันนะครับแล้วก็เด็กๆก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะพลาดพลั้งไปได้นะครับ
ยังไงคะน้องจักรี ค่ะ
ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็ติดต่อมายินดีช่วยครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมน้องจักรีครับ
ไปเยี่ยมน้องจักรีด้วยกันนะคะ
เป็นห่วงครับเป็นห่วงครับ
ค่ะอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจักรีไหมคะ โอ้
เป็นคอนเทนต์
นะคะเพราะว่าน้องจักรีแบบมันไม่รู้ตัวเลยเนาะ
ครับผมครับพวกเราก็จะจะช่วยน้องๆนะครับไปช่วยน้องๆ
ไปช่วยน้องกันนะคะ
ครับขอให้ได้ยินข่าวเนาะขอให้ยินข่าว
ใช่ค่ะนี่ก็เป็น
ครับผม
เอฟ ซี มาจากไหนนะคะ
บ้านบ้านเพชรบูรณ์
อ๋อ
บ้านบ้านอะไรนะ บ้านสะเพิกบ้านสะเพิกครับผม
อ่า แล้วก็ดู YouTube เป็น
ครับผม
เอ่อให้กำลังใจลุงพลด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมเป็น เอฟ ซี ลุงพลหมดนี่แหละ
ลุงพลด้วยนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้กันนะคะทั้งน้องจักรีแล้วก็ลุงพลด้วยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามถามไถ่กันต่อนะคะว่า
เออ เอาข้าวไปให้ปู่กับย่ายัง
แล้วน้องจักรี เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง นี่
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นี่ฮะบรรยากาศครับทุกคน อ่ะวันนี้ก็งานบุญมั่นเชฟยันครับทุกคน ก็พระก็ฉันเพลเดินทางกลับแล้วเนาะ นี่ก็ เป็นอันเสร็จพิธี นะฮะ อากาศก็ร้อนได้ที่มากเลย อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดันๆห้าหมื่น sub ให้กับแอดมานาสตอรี่ครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ อากาศร้อนมาก